สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาของชาวลัคนาราศีพิจิก ในเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของ ราหู ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านก็มีราหูสถิตอยู่ในภพเดือนที่ ห้า คือภพปุตตะ เป็นระยะเวลา มาแล้วประมาณ สิบแปด เดือน เมื่อถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เวลาประมาณสายๆหน่อยนะครับ เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีราหูก็จะโคจรย้อนจากราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมเป็นภพที่สี่ก็คือภพพันธุ แล้วก็จะสถิตอยู่ที่ราศีกุมนี้เป็นระยะเวลาไปอีกประมาณ สิบแปด เดือน ในช่วงเวลา สิบแปด เดือนที่ผ่านมาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ท่านจะรู้สึกอึดอัดกว่า ช่วงเวลาอื่นๆเป็นช่วงเวลาที่ท่าน จะตามไม่ค่อยทันกับเล่ห์เหลี่ยมของคนอื่นๆจึงมีโอกาสที่จะทำให้ท่านตัดสินใจอะไรบางอย่างผิดพลาดได้ เป็นช่วงเวลาที่เมื่อเผชิญกับปัญหาแล้ว ท่านจะต้องไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป นอกจากนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกยังต้องประสบกับปัญหาเรื่องของสุขภาพในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมา เรื่องราวที่เกี่ยวกับสุขภาพของท่านนี้ก็มักจะสร้างปัญหาให้ต้องกังวลใจ หลายท่านอาจถึงขั้นต้องเรียกว่าโดนมีดหมอกันเลยทีเดียว อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมักจะต้องประสบพบเจอในช่วงเวลา สิบแปด เดือนที่ผ่านมาก็คือ เรื่องของทรัพย์สินสิ่งของ หรือผลงานต่างๆที่เป็นกรรมสิทธิ์ของท่านก็ มีโอกาสที่โดนบุคคลรอบข้างถือโอกาสเข้าไปยึดครอง ส่วนใหญ่ คนเหล่านี้ก็เป็นคนที่รู้จักสนิทสนมกันกับท่านเป็นเพื่อนร่วมงาน เรื่องนี้ก็มักจะกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านถูกตำหนิติติงถูกกล่าวหาหรือถูกเข้าใจผิดจากผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาทำให้บางท่านถึงกับเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ แต่ก็นับว่าเป็นโชคดีของชาวลัคนาราศีพิจิกที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ราหูก็คงทำอะไรท่านได้ไม่มากนัก เพียงแต่ก็ ทำให้ท่านมีเรื่องราวต้องอารมณ์เสียหงุดหงิดใจเท่านั้น เพราะเป็นราหูที่สถิตอยู่ที่ราศีมีน ซึ่งเป็นบ้านของดาวพฤหัสบดีนั่นเอง การโคจรย้ายราศีของราหูจากราศีมีนมาสถิตที่ราศีกุม ในช่วงสายๆของวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็จะเกี่ยวข้องกับภพเรือนต่างๆในพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยตรงอย่างน้อย สองราศีด้วยกัน ซึ่งขออธิบายให้ท่านได้เข้าใจพื้นฐานความรู้ทางโหราศาสตร์ไทย เป็นการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรดังนี้นะครับ ภพเรือนแรกก็คือภพพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิก ซึ่งก็จะตรงกับราศีกุม อันเป็นราศีที่ราหูโคจรเข้าไปสถิตอยู่เป็นเวลา สิบแปด เดือนข้างหน้า โดยราศีกุมนั้นถือว่าเป็นบ้านของราหู หรือในทางโหราศาสตร์เราก็จะเรียกราหูที่สถิตอยู่ที่ราศีกุมว่าเป็นราหูที่ได้มาตรฐานเกษตราธิบดีภพพันธุเองก็จะมีความหมายถึงวงศาคณาญาติพี่น้องวงตระกูล บ้านที่ดินยานพาหนะ อสังหาริมทรัพย์อื่นๆรวมไปถึงความมั่นคงในครรลองชีวิตของท่าน ภพเรือนที่สองที่จะเกี่ยวข้องกับราหูโดยตรงก็คือภพกัมมะของชาวลัคนาราศีพิจิก ซึ่ง หมายถึงที่ราศีสิงห์ ที่มีพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวพระเคราะห์คู่คราดของราหูเป็นเจ้าเรือนอยู่ เมื่อราหูโคจรย้ายไปสถิตที่ราศีกุมแล้วก็จะส่งกระแสอิทธิพล เล็งมายังราศีฝั่งตรงข้ามก็คือราศีสิงห์นั่นเอง ภพกัมมะนั้นก็เป็นภพเรือนที่มีความหมายถึงเรื่องราวของหน้าที่การงานอาชีพตำแหน่งหน้าที่เรื่องของการกระทำ เรื่องผลของกรรมเก่าที่เจ้าชะตาสร้างมาตั้งแต่ครั้งอดีตเมื่อราหูโคจรย้อนจากราศีเข้าสู่ราศีกุม ก็เป็นการโคจรย้ายจากภพที่ห้าคือภพปุตตะเข้าสู่ภพพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็เรียกกันง่ายๆว่าเป็นการโคจรพ้นสภาพที่โบราณอาจารย์ท่านเปรียบเทียบว่าเป็นนักเลงต้องไปอยู่วัด มาเป็น นักเลงกลับมาอยู่ที่บ้านแทนซึ่งนักเลงใหญ่เช่นราหูนี้ก็ จะคลายความอึดอัดจากการไปสถิตที่บ้านของดาวพฤหัสบดีมานานถึงประมาณสิบแปดเดือนที่ผ่านมา ราหูที่โคจรย้ายเข้าสู่ราศีกุมภ์ซึ่งเป็นภพพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ในช่วง สิบแปด เดือนข้างหน้านี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพิจิก ถึงอย่างไรก็ต้องมีสติระมัดระวังจะคิดจะทำอะไร ต้องยึดถือเอาความรอบคอบให้มากขึ้นกว่าปกติเพราะเมื่อราหูโคจรเข้าไปในภพเรือนที่สี่นั้นถึงแม้ราศีกุมนี้จะเป็นราศีที่ราหูได้มาตรฐานเกษตราธิบดีตามที่ได้กล่าวมาแล้วก็ตาม โบราณอาจารย์ท่านก็ยังว่าเป็นราหู ที่สถิตอยู่ในตำแหน่งที่คล้ายๆกับตำแหน่งส่งผลกระทบ เช่นเดียวกับตำแหน่งราหูพินทุบาทเลยทีเดียวเช่นเดียวกับราหูในภพเรือนที่สองแล้วก็ราหูในภพเรือนที่สิบสองดังสโลโขนที่กล่าวเปรียบเทียบกันไว้ว่าราหูสองสี่ซ้อนแทรกซ้ำสิบสอง ซึ่งจากสโลโขนที่ยกมาก็เป็นคำเตือนของโบราณอาจารย์ที่กล่าวถึงเมื่อราหูโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในภพที่สองของเจ้าชะตาก็คือภพ กระดุมพระซึ่งเป็นภพเรือนที่มีความหมายถึงเรื่องราวทางด้านการเงินหลักทรัพย์การแสวงหารายได้ของเจ้าชะตา โบราณอาจารย์ท่านก็จะเรียกราหูในภพเรือนที่สองนี้ว่าเป็นราหูค้นทรัพย์ ส่วนราหูที่โคจรเข้าไปในภพเรือนที่สิบสองคือภพวินาศ ก็เป็นราหูที่แสดงผลให้เจ้าชะตาต้องเดือดร้อนใจสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง จากความเป็นคนใจอ่อนเห็นอกเห็นใจคนอื่นเข้าไปช่วยเหลือจนบางคนหมดเนื้อหมดตัวจากการเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเอง เมื่อราหูโคจรเข้าไปในภพเรือนที่สี่คือภพพันธุ ของชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะส่งผลให้ในช่วงเวลาสิบแปดเดือนข้างหน้านี้ท่านเกิดความรู้สึกอยากที่จะปรับเปลี่ยนตกแต่งซ่อมแซมปรับปรุง บ้านเรือนที่พักอาศัยหรือยวดยานพาหนะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านที่มีที่ดินเป็นทรัพย์สินของตนเองอยู่ก็จะเกิดความรู้สึกว่าอยากจะต้องพัฒนาที่ดินของท่านหรือปรับเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้นๆความรู้สึกอยากปรับเปลี่ยนในเรื่องของที่พักอาศัยที่ดินหรือรถลายวดยานพาหนะ หรือเป็นความต้องการที่ท่านจะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านเกิดความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจในเรื่องเหล่านี้ตามมาซึ่งอาจจะเกิดจากความล่าช้าในการปรับปรุงไม่ทันใจท่าน หรือท่านไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเช่นคนในครอบครัว ไม่เห็นด้วยหรือเมื่อท่านลงมือทำแล้วเกิดปัญหาเรื่องราวงบประมาณที่บานปลายเป็นสาเหตุให้ในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะออกอาการที่เรียกว่าหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย ก็ต้องระมัดระวังควบคุมสติของตนเองให้ดีๆ นอกจากนี้ในช่วงเวลา สิบแปด เดือนข้างหน้านี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนอำนาจหน้าที่การงานความรับผิดชอบซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนจากสภาวะหน้าที่การงานเดิมๆที่ท่านเคยคุ้นเคยมาชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านมีโอกาสที่จะเรียกว่าเปลี่ยนงานไปเลยหรือบางท่านก็เป็นช่วงเวลาที่ครบกำหนดวาระจากงานที่เคยรับผิดชอบอยู่อย่างเช่นการเกษียณอายุราชการหรือการเกษียณจาก งานประจำที่ท่านทำหรือเป็นการหมด วาระสัญญาว่าจ้าง ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเวลานี้ก็จะมีผู้คนเข้ามารุมล้อมให้ความสนใจในตัวท่าน หรือถ้าพูดกันจริงๆก็คือให้ความสนใจในทรัพย์สิน หน้าที่การงานความรับผิดชอบของท่าน ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ากลุ่มคนต่างๆเหล่านี้คือกลุ่มคนที่เข้ามาลุมล้อมท่านอยู่จะเข้ามาหาท่าน ก็เพื่อ มุ่งหวังที่ผลประโยชน์ที่พวกเขาเองจะได้นั่นคือคนเหล่านี้จะสนใจแล้วก็มุ่งเน้นไปที่ ผลประโยชน์เท่านั้น ท่านก็จะต้อง ระมัดระวังให้ดีนะครับว่าจะให้อะไรเขาได้หรืออะไรที่ให้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านก็ต้องมีสติไตร่ตรองด้วยปัญญาของท่านเอง ชาวลัคนาราศีพิจิกหากท่านไม่ระมัดระวังตนเองให้ดีไม่คอยเตือนสติตนเอง หรือ คอยคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่ท่านจะตกปากรับคำหรือตกลงทำสัญญากับกลุ่มคนต่างๆที่เข้ามาหาท่าน เรื่องราวต่างๆที่ท่านได้รับปากไปนั้นก็จะมีโอกาสย้อนกลับมาทำให้ตัวท่านนั้นตกอยู่ในสภาวะดังสโลกโหรที่กล่าวถึงราหูเมื่อโคจรมาเป็นสี่กับ ลัคนาเอาไว้ว่าเป็นสี่จะรำคาญคนสามานจะหมายปอง สิ่งสำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวังในช่วงเวลานี้ ก็คือเรื่องสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือบุคคลที่ท่านให้ความเคารพนับถือมีโอกาสที่ท่านจะต้อง เรียกว่ามีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการไปดูแลสุขภาพของ ญาติผู้ใหญ่เป็นจำนวนมากท่านก็วางแผนให้ดีๆนะครับเรื่องของการเงิน นอกจากนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่าน ที่อาจจะไม่ประสบปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ท่านก็ต้องเตรียมวางแผนด้านการเงินของท่านเอาไว้ให้ดีเพราะท่านมีโอกาสที่จะประสบปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่พักอาศัยบ้านเรือนที่ดินยวดยานพาหนะของท่านอีกจำนวนมากซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ท่านอยากจะซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่เรื่องของการซ่อมแซมปรับปรุงการตกแต่งปรับเปลี่ยนด้านใดด้านหนึ่งดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าท่านมีความรู้สึกว่าอยากทำอยากได้แต่ก็ต้องเตรียมวางแผนงบประมาณการเงินของท่านให้ดีๆ โดยภาพรวมช่วง สิบแปด เดือนที่ราหูสถิตราศีกุม สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วถึงแม้ราหูจะแสดงอิทธิพลต่างๆมากขนาดไหนก็คงจะทำชาวลัคนาราศีพิจิกให้เสียหายได้ไม่มากนักแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยความเป็นราหูที่มีความเข้มแข็งมั่นคงแล้วก็ เรียกว่าเป็นราหูในบ้านตัวเองที่ได้มาตรฐานที่ดีก็คือเกษตราธิบดีก็จะส่งผลดีให้กับตัวท่าน ในภายหลังอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในช่วงเวลาท้ายๆที่ราหูโคจรอยู่ที่ราศีกุม ซึ่งจะถือว่าเป็นการวางรากฐานที่ดีก่อนที่ราหูจะส่งผล ในทางที่เป็นคุณต่อชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างเรียกว่ามหาศาลเมื่อโคจรเข้าสู่ราศีมังกรในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้าถัดไปอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบการโคจรเพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีพิจิกก็เตรียมตัวเตรียมใจวางรากฐานของตนเองเอาไว้ให้ดีๆเมื่อราหูโคจรมาให้คุณท่านก็จะได้กอบโกยได้อย่างเต็มที่ แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องไม่ลืมเคล็ดลับสำคัญในการรับมือกับราหูคือท่านต้องไม่ประมาทนะครับเพิ่มความระมัดระวังรอบคอบต้องคอยเตือนตัวเองให้มีสติยั้งคิดไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆให้ดีก่อนที่ท่านจะตัดสินใจทำอะไรลงไปรวมทั้งคอยดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจของตัวท่าน แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดที่ท่านให้ความเคารพนับถือให้ดีๆก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ในการกระทำเรื่องดีๆจะสามารถผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาแล้วท่านจะประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภ ตามระดับวาสนาในพื้นดวงชะตาของท่านอย่างแน่นอน นอกจากเรื่องราวที่เกี่ยวกับการโคจรย้ายราศีของราหูแล้ว สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องเตือนให้ระลึกถึงเสมอว่าในดวงชะตาของแต่ละท่านนั้นยังมีดาวพระเคราะห์อื่นๆอีกเก้าดวงที่ส่งผลต่อครรลองชีวิตของท่าน อาจจะมาช่วยส่งเสริม ช่วยคุ้มครองป้องกันหรือปกป้องคุ้มภัยให้ครรลองชีวิตของท่าน ดีมากกว่าผลกระทบจากราหูเพียงดวงเดียว แต่ส่วนหนึ่งที่ต้องไม่ลืมก็คือผลจากปัจจุบันกรรมที่ชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ละท่านได้กระทำด้วยอันนี้ก็จะมีผลต่อครรลองชีวิตของท่านมากด้วยเช่นกัน ในเรื่องของดาวพระเคราะห์อื่นๆที่เหลืออีกเก้าดวงที่กล่าวมานั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องย้ำเตือนให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเอาไว้เสมอก็คือในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ราหูโคจรอยู่ราศีกุมนั้น ก็จะมีช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนที่แปดคือภพมรณะของท่านตกเกณฑ์ที่ทางโหราศาสตร์ก็จะเรียกว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาทอยู่สองช่วงเวลาด้วยกันชาวลัคนาราศีพิจิกจึงต้องติดตาม เรื่องราวของผลกระทบ จากการโคจรย้ายราศีของดาวพระเคราะห์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ประกอบกับเรื่องราวอื่นๆทางโหราศาสตร์ด้วยเช่นกันสุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกผ่านพ้นเพศภัยปัญหาและอุปสรรคที่จะเข้ามาสู่ท่าน ให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีจนประสบกับความสุขเกิดความเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภได้รับความสำเร็จในทุกๆด้านตลอดช่วงระยะเวลา สิบแปด เดือนข้างหน้าตลอดไป สวัสดีครับ